สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอุ้มก็จะมารีวิวกับเจ้ากระจกกอริลลาตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะตัวนี้อุ้มภูมิใจนำเสนอมากเลยเพราะอย่างที่เห็นนะคะว่ามีความใสทั้งอันเลยนะคะความใสที่ว่าเนี่ยก็คือมันจะไม่มีขอบสีให้มารบกวนอีกต่อไปค่ะตรงขอบข้างๆนะคะก็จะเป็นใสทั้งอันเลยแล้วก็ตรงที่เป็นติดกับตัวเครื่องนะคะก็จะเป็นขอบยางค่ะตัวขอบยางเนี่ยนะคะก็จะช่วยทำให้ฝุ่นเนี่ยไม่เข้าไปจับรอบๆนะคะเดี๋ยวอุ้มมาติดกันแบบเร็วๆกันเลยดีกว่านะคะอันนี้อุ้มทำความสะอาดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะก็เตรียมพร้อมติดเลยค่ะเดี๋ยววิธีการติดก็คือเป็นการดึงเบอร์1ออกตรงนี้นะคะแล้วก็ติดลงมาได้เลยเนี่ยจะเห็นว่าใสมากเลยนะคะหลายๆคนที่ชอบแบบนี้ก็น่าจะถูกใจค่ะเดี๋ยวขอติดนิดนึงนะคะ หลังจากที่ดึงเบอร์1ออกนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะวางทาบไปให้มันพอดีนะคะเล็งให้ตรงปุ๊บ นะคะสิ่งที่เราทำก็คือปล่อยมือเลยค่ะนี่ ปึ๊บปล่อยนะคะปุ๊บ ปล่อยปุ๊บนะคะก็กดลงไปค่ะ ในลักษณะของที่เป็นกระจกเต็มจอแบบนี้นะคะมันก็จะทำการ ดูดไปต้องขออภัยที่วันนี้ สะท้อนไปนิดนึงนะคะแต่ก็ สามารถที่จะติดได้ง่ายๆแบบนี้ไม่ว่าที่ไหนก็ตามค่ะเดี๋ยวอุ้มเอากระจกเช็ดๆนิดนึงนะคะก็ตรงไหนที่มันไม่ติดก็ ใช้มือลูดๆออกไปค่ะ เนี่ยค่ะลูด ปึ๊บ เวฟนี่นะคะก็ทำการติดเรียบร้อยค่ะจะเห็นได้ว่านี่ตรงไหนที่ยังไม่หมดนะคะก็ใช้มือลูดออกไปได้ค่ะถ้าติด2มือมันจะง่ายกว่านี้นะคะนี่อุ้มติดมือเดียวเลยค่ะอีกมือนึงถ่ายวิดีโอค่ะปึ๊บเรียบร้อยค่ะเป็นการติดที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จะเห็นได้ว่าตรงมุมนะคะ ก็จะ เป็นแบบ ใสๆนะคะเป็นยางใส ทุกส่วนเลยค่ะ นี่ความบางนะคะ 0.2 มิลค่ะ สวยงามเลยนะคะคือไม่ต้องมารบกวนว่า จอเนี่ยจะถูกบังด้วยสีนะคะแล้วก็รอบๆเนี่ยสวยงามจริงๆค่ะนี่อย่างที่เห็นนะคะ เป็นขอบยางแล้วก็ตรงขอบๆนะคะก็จะเห็นได้ว่า มันจะ ไม่ค่อยเหลือนะคะช่องว่างเนี่ยให้ฝุ่นเข้าไปค่ะก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งของเจ้าฟิล์มเคลียร์ 3D ตัวนี้นะคะปึ๊บแบบนี้นี่ค่ะก็ประมาณนี้วันนี้ก็ขอมารีวิวสั้นๆด้วยมือเดียวแบบนี้เลยค่ะรีบมาให้ดูค่ะเพราะว่าน่าสนใจมากๆแล้วก็ตื่นเต้นกับเจ้าตัวนี้มากๆยังไงฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ